อันนี้เป็นออนไลน์ครั้งที่3นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็คือเป็นครั้งที่4เนาะตามนี้นะให้เข้าใจตรงกันนะ มันขึ้นครั้งที่3ไม่เป็นไรนะครับให้เราเข้าใจว่าเราเรียนครั้งที่4แล้วนะครับอ่ะ โอเค จดแคปหน้าจอรอเพื่อน นะครับ ถ้าเราเห็นคำถามตัวนี้นะครับเราก็จะรู้แล้วว่าเราวันนี้เราจะเรียนในส่วนของเรื่องอะไรนะถ้าเราเห็นคำถามแล้วเนาะ
ไม่ค่ะ
โอ้โหสุดยอด อ่ะ หัวข้อวันนี้ครับใครเอาสมุดขึ้นมาจดไว้เลยใครไม่เอาสมุดหรือว่าใครจะนอนเรียนแคปหน้าจอแล้วอ่าน ในใจครับ การสะสมสารพิษในสิ่งมีชีวิตนะครับในโซ่อาหาร เราเรียนไปแล้วเนาะครั้งที่แล้วเรื่องของสายใยอาหารกับ โซ่อาหารแล้วก็เลยอยากถามว่าสายใยอาหารกับโซ่อาหารเนี่ยใครมีความซับซ้อนมากกว่ากัน
สายใย สายใยอาหาร
ถูกต้องครับสายใยอาหารเยี่ยมมาก โซ่อาหารเนี่ยเราจะเริ่มจากใครก่อนเอ่ย ถูกต้องพืชก็คือผู้ผลิตจะเป็นต้นหญ้าจะเป็นใบไม้ก็ได้เท่าที่ครูสังเกตงานที่พวกเราส่งนะเราจะบอกกับว่าพืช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 
ผู้ผลิต
ครูยังไม่ค่อยเห็นคนที่แบบว่ามีใบไม้มีผักมีข้าวอะไรพวกนี้ยังไม่เห็นพวกเราเขียนมาสงสัยอาจจะเข้าใจว่ามันคือพืชทุกอย่างก็ได้นะครับอ่ะไม่เป็นไร
สายใย
เนาะ อ่ะคราวนี้นะครับการสะสมสารพิษในโซ่อาหารหรือว่าในสิ่งมีชีวิตเนี่ย ก็คือเป็นการกินอาหารของผู้บริโภคเรารู้อยู่แล้วว่าผู้บริโภคเนี่ยผลิตอาหารเองได้ไหม สร้างอาหารเองได้ไหมผู้บริโภค
ไม่ได้
ถูกต้องครับผู้บริโภคเนี่ยสร้างอาหารไม่ได้ ต้องอาศัยพลังงานต้องอาศัยอาหารจากผู้ผลิตนะครับก็คือพืชแล้วก็กินกันมาเป็นลำดับกินกันมาเป็นทอดๆในการกินเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของพลังงานเรารู้แล้วใช่ไหมว่าเรากินข้าวเรากินเนื้อเรากินผลไม้เรากินอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อให้ได้พลังงานมาในการดำรงชีวิตให้เรามีแรงตอนนี้ใครที่ยังไม่กินข้าวเนี่ยก็นอนหมดแรงหิวข้าว ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรากินข้าวปุ๊บกินอะไรลงไปเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีพลังงานเช่นเดียวกันครับพลังงานที่ได้ไปไม่ได้มีแค่พลังงานอย่างเดียวหากสิ่งที่เรากินเนี่ยมันมีสารพิษอยู่ด้วย นะหากสิ่งที่เรากินเนี่ยมีสารพิษอยู่ด้วยตัวอย่างเช่น ผักหรือผลไม้หรือพืชที่มันปนเปื้อนสารพิษนะครับมันก็จะ ถ่ายทอดมาสู่เราด้วยเช่นกันนั่นคือเรื่องที่เราจะเรียนของวันนี้นะครับ อ่ะคราวนี้ คำถามก็คือนักเรียนคิดว่าสารพิษที่ปนเปื้อนในผู้ผลิตเนี่ย สารพิษจะถูกถ่ายทอดไปสู่ผู้บริโภคลำดับใดมากที่สุด นักเรียนคิดว่าสารพิษที่ปนเปื้อนในผู้ผลิต ส่งมายังผู้บริโภคเนี่ยคิดว่าลำดับไหนได้มากที่สุดนะ ลองคิดสิ
ลำดับหนึ่ง
ระดับหนึ่งก็คือ สมมติว่าพืชนั้นมีสารพิษผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งจะได้มากสุดใช่ไหมคิดว่าไหมคิดว่าอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
แบบว่าได้รับสารเต็มๆเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อะไรมีใครคิดว่าเป็นลำดับ2ลำดับ3ไหม
สอง
ถ้าเป็น2เพราะว่าอะไร <laughs> ลำดับ2นี่ต้องเป็นผู้บริโภคอาจจะเป็นบริโภคเนื้อใช่ไหมหรือว่ากินสัตว์เป็นอาหารหรือว่ากินทั้งพืชกินทั้งสัตว์อย่างเงี้ย ก็คือการกินอาหารของผู้บริโภคเนี่ยตามลำดับขั้นในโซ่อาหารเนี่ยนอกจากจะยังถ่ายทอดพลังงานอย่างที่ครูบอกไปแล้วนะครับยังก่อให้เกิดการถ่ายทอดสารพิษนะครับอย่างที่ครูพูดไปคราวนี้เรามาดู โซ่อาหารอันนี้กี่โซ่อาหารครับ มีแค่1โซ่อาหารครับนักเรียน1โซ่อาหารนะดูดีๆนะไอ้1โซ่อาหารเนี้ยเริ่มจากผู้ผลิตก็คือใครครับ
ค่ะ
มีผักมาผู้บริโภคลำดับที่1คือใคร
หนอน
คือหนอนผู้บริโภคลำดับที่2คือใคร
ไก่
ไก่และผู้บริโภคลำดับสูงสุดก็คือ
คน
คนถ้าในโซ่นี้มันมีเพิ่มมาอาจจะเป็นผู้บริโภคลำดับที่3อาจจะเป็นงูเป็นเสือเป็นอะไรก็ว่าไปที่มันกินไก่อีกทีนึงนะครับแต่คราวนี้ครูเอามาแค่ไก่แล้วก็เป็นคน สารพิษหรือพลังงานพูดถึงพลังงานก่อนพลังงานก็จะถ่ายทอดจากผักไปยังหนอน หนอนส่งไปยังให้ไก่ ไก่ก็ส่งมายังให้คนที่เป็นผู้บริโภคลำดับสูงสุดถือว่าผักของเราเนี่ยมันไม่ปลอดสารพิษมันมีพวกการใส่ยาฆ่าแมลงการใส่สารอะไรต่างๆเข้าไปนะครับ มันจะส่งผลยังไงต่อหนอน
หนอนเน่า
หนอนเน่า ถ้าหนอนเน่าแล้วป่วยเนี่ยไก่จะได้กินไหม นะ มันจะป่วยเลยไหมถ้ามันมีสารพิษในหนอน มันมีสารพิษแต่ว่ามันตายเลยไหม
ไม่ก็สะสมอยู่ไง
ถูกต้องครับถูกต้องครับมันสะสมอยู่อันนี้คือ keyword สำคัญนะฉะนั้นสารพิษเนี่ยมันจะต้องสะสมอยู่กับสิ่งมีชีวิตก็คือบางทีเนี่ย คนเขาฉีดสารพิษต่างๆเนี่ยเพื่อไม่ให้พวกหนอนพวกอะไรมากินใช่ไหมแต่มันก็จะตกค้างอยู่ในสารพิษนั้นนะครับคนอาจจะรับโดยตรงเลยไม่ต้องไปถึงไก่ไม่ต้องไปถึงหนอนก็ได้อาจจะรับโดยตรงก็คือจากผักเลยแต่คราวนี้ครูจะพูดถึงโซ่อาหารครับในการสะสมเนี่ยมันจะสะสมไปเรื่อยๆตามลำดับสิ่งที่มันเจือปนปนเปื้อนที่มันเป็นสิ่งไม่ดีเนี่ยมันจะสะสมไปเรื่อยๆถึงลำดับสูงสุดเรามาดูครับว่าความเข้มข้นของสารพิษนั้นมันเป็นอย่างที่เราบอกไหมว่าหนอนจะได้สารพิษมากสุดสารพิษที่สะสมเนี่ยเรามาดูก่อนที่มันจะไปสะสมเนี่ย สมมติว่าพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยมันเป็นแหล่งแบบนี้ครับที่นักเรียนเห็นนักเรียนเห็นอะไรบ้าง เห็นขยะเห็นอะไรอีกครับ น้ำเน่าเสียนะครับ น้ำเน่าเสียถ้าแหล่งเหล่านี้เราเอาน้ำเหล่านี้มาแบบ รดน้ำต้นไม้หรือว่าเราอยู่บริเวณแถวนั้นอ่ะสัตว์สิ่งมีชีวิตที่มันอยู่ตรงนั้นอ่ะมันจะต้องรับสารพิษไหมต้อง มีพวก สารเจือปนต่างๆรับเข้าสู่ร่างกายมันหรือเปล่านะครับ ต่อมา แล้วระบบนิเวศตรงเนี้ยแล้วไปคิดดูว่าน้ำตรงเนี้ยไม่ใช่เป็นแบบนี้นะเป็นแบบที่เราเห็นเมื่อกี้สิ่งมีชีวิตต่างๆครับที่อยู่ในนั้นอ่ะ เริ่มตั้งแต่พวกสิ่งมีชีวิตเล็กๆเลยพวกแพลงก์ตอนพวกพืชต่างๆมันก็จะสะสมสารพิษจากสิ่งเหล่านั้นไปถ่ายทอดพลังงานกันไปเรื่อยๆ ไอสารพิษพวกนี้ก็จะสะสมไปเรื่อยๆครับสะสมไปเรื่อยๆ เรามาดูห่วงโซ่อาหารครับ ตัวนี้ จากแหล่งน้ำเมื่อกี้ สมมติว่าพืชคือส่วนแรกเลยอ่ะพืชคือส่วนแรกส่วนนี้ส่วนพืชเนี่ย มันต้องสังเคราะห์ด้วยแสง จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงที่ครูให้ไปจำได้ไหมเริ่มจากใครนะ สารตั้งต้นมีอยู่2ตัวคืออะไรนะจำได้ไหม น้ำกับ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับน้ำรวมกับพวกแสงพวก คลอโรฟิลที่อยู่ในพืชมันจะเกิดการกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงให้น้ำออกมาให้ออกซิเจนออกมาเห็นไหมในน้ำเนี่ยก็มีออกซิเจนเช่นเดียวกันนะครับไม่งั้นพวกสิ่งมีชีวิตก็จะอยู่ไม่ได้ พืชพวกนี้ก็จะให้ออกซิเจนให้อาหารให้พลังงาน สิ่งที่มาให้พลังงานรับพลังงานต่อจากพืชพวกนี้ก็เป็นพวกปลาพวกแพลงก์ตอนพวกสัตว์กินพืชต่างๆนะครับแพลงก์ตอนก็จะเป็นอยู่ผู้บริโภคลำดับที่1พวกนี้จะเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆนะครับ อะไรกินแพลงก์ตอนต่อ ก็พวกปลาเล็ก ปลาตัวเล็กๆก็ไปกินต่ออันนี้ในแหล่งน้ำที่เราเห็นเมื่อกี้เลยนะครับจากนั้นเสร็จปุ๊บปลาใหญ่ก็มากินต่อครับ ปลาใหญ่มากินต่อ และสุดท้ายครับลำดับสูงสุด เป็นมนุษย์ที่มากินต่อเป็นคนที่มากินรับพลังงานต่อนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราได้ทั้งพลังงานมาเป็นลำดับเห็นพลังงาน ถูกส่งถ่ายทอดเป็นลำดับรวมถึงสารพิษต่างๆที่มันตกค้างในนั้นนะครับ เกิดเป็นลำดับ ของความเข้มข้นของสารพิษครับ ตรงแรกนะครับจุดแรกๆอาจจะถ้ามีสารพิษผสมอยู่มันก็จะอยู่ในระดับเจือจางใช่ไหม เจือจางให้มาเรื่อยๆลำดับเข้มขึ้นเรื่อยๆเข้มขึ้นเรื่อยๆเข้มขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับฉะนั้นเนี่ย ใครครับที่ได้รับ สารพิษสะสมมากที่สุดครับ
คน
คนครับก็คือผู้ที่ใช่ครับผู้ที่ เป็นผู้บริโภคลำดับสูงสุดนะครับผู้ที่บริโภคลำดับสูงสุดซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของมนุษย์เป็นของส่วนของคนใช่ไหมว่าเราเนี่ยกินได้ทุกอย่างเลยเราแบบอยู่สูงสุดของห่วงโซ่อาหารแล้วเรากินได้ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่เลือกหน้านะครับฉะนั้นเนี่ยสารพิษที่มันสะสมอยู่เนี่ยก็จะอยู่ที่ผู้บริโภคลำดับสูงสุด นะครับนะ สรุปใช่หนอนไหมที่ได้รับสารพิษสูงสุด สะสมสูงสุดไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับแต่ว่าถ้ามีแค่โซ่อาหารนั้นหนอนแล้วกินผักเลยก็จบแค่นั้นนะสารพิษก็จะอยู่ที่หนอนอย่างเดียวโอเคเนาะ นะครับ นี่คือในส่วนเรื่องของการสะสมสารพิษในโซ่อาหารนะครับ คราวนี้การสะสมสารพิษในโซ่อาหารครับเป็นการถ่ายทอดสารพิษตามโซ่อาหารไปสู่ผู้บริโภค พวกสารพิษพวกนี้นะครับเกิดจากสารเหล่านี้พวกยาฆ่าแมลงยาฆ่าแมลงเรารู้อยู่แล้วนะครับเราใช้กำจัดศัตรูพืชต่างๆนะไม่ให้แมลงมากินอาหารมากินพืชของเกษตรกรนะครับพวกปรอทพวกแคดเมียมรวมถึงสารพิษต่างๆไม่ว่าจะเป็นการที่เราอาจจะไม่ใช่แค่สารยาฆ่าแมลงก็ได้นักเรียนพวกน้ำเสียที่เรา เป็นกิจวัตรประจำวันของเราอะ ที่ปล่อยลงน้ำในคลองอ่ะพวกนี้ก็เป็นแหล่งสารพิษเช่นเดียวกันนะครับมันก็จะถูกถ่ายทอดไปยังสัตว์ที่อยู่ในแหล่งน้ำนั่นแหละใครที่กินพวกปลามาจากคลองน้ำแถวนั้นน่ะเราก็จะรับสารพิษมาจากตรงนั้นเยอะนะครับโรงงานต่างๆนะครับปล่อยน้ำเสียที่ปล่อยสารต่างๆขึ้นสู่บรรยากาศลงสู่น้ำอะไรก็แล้วแต่พวกนี้ก็จะสะสมในสิ่งมีชีวิตสะสมในมนุษย์เราสะสมในสัตว์ต่างๆนะครับสรุปนะครับสารพิษที่สะสมอยู่ในผู้ผลิตนะครับนะครูบอกกันนะ ส่วนใหญ่มันก็จะเริ่มจากผู้ผลิตนั่นแหละที่ได้รับ สารพิษเหล่านี้นะครับแล้วก็ถูกถ่ายทอดไปยังผู้บริโภคตามลำดับนะครับผู้บริโภคที่อยู่ลำดับสูงสุดนะครับส่วนใหญ่จะเป็นมนุษย์เนี่ยก็จะมีสารพิษที่ปริมาณสะสมอยู่มากนะครับอยู่มากนะโอเคเนาะตามภาพนี้เดี๋ยวแคปไว้นะครับคราวนี้ ไอสารพิษต่างๆเนี่ยมันก็มาจากสิ่งที่เหล่านี้แหละนะครับที่ครูบอกไปนะครับการกระทำของมนุษย์เองนะครับแล้วเราก็สะสม สารพิษเองนะครับ สิ่งเหล่านี้ เราเห็นไหมแถวบ้านเรามีไหม นะครับแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับพวกเศษพลาสติกพวกนี้ใครเป็นคนทำเอ่ยเนี่ยใครเป็นคนผลิตขึ้นมา
มนุษย์
มีแต่พวกคนเราเนี่ยเป็นคนผลิตขึ้นมานะครับ นะแม้แต่กระทั่งพวกเนี่ยครับ ภัยธรรมชาติบางทีเราเองเนี่ยเป็นคนลงมือทำนะครับอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เราเป็นคนทำเราเป็นคนมีส่วนเกี่ยวข้องเพราะเราไปอยู่แถวนั้นอะไรประมาณนี้นะครับ รวมไปถึงสิ่งเหล่านี้ครับนักเรียนไม่ใช่แค่สารพิษอย่างเดียวที่ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตนะครับส่งผลต่อทุกคนที่บริเวณแถวนั้นนะครับเห็นไหมมีแต่ขยะครับมีแต่ขยะทั้งนั้นเลยนะ ไอ้สิ่งเหล่านี้เกิดจากฝีมือมนุษย์ของเรานะครับคราวนี้ครับ การถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศเนี่ยก็อย่างที่บอกไปมันมีสารพิษจนก่อให้เกิดอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต ดังนั้นเนี่ยการดูแลรักษาระบบนิเวศของเราเนี่ยให้เกิดความสมดุลและอยู่ได้นานนะจึงเป็นสิ่งสำคัญนักเรียนเห็นไหมปลาที่เรากินเนี่ยใครกินปลาทูใครกินปลาวันนี้ ในตัวปลาเนี่ยอาจจะมีในส่วนของพลาสติกนะครับเม็ดพลาสติกอยู่ก็ได้นะ เพราะว่าปลาเหล่านี้มันก็กินอาหารจากท้องทะเลใช่ไหมท้องทะเลเราก็ทิ้งพลาสติกทิ้งขยะมันก็ลอยไปตามทะเลแม้แต่กระทั่งนกเห็นไหม นกเนี่ยมันกินอะไรก็ไม่รู้พอมันตายไปเห็นไหมครับมันย่อยไม่ได้ครับ มีเศษอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเต็มเลยเห็นไหม เศษไฟแช็กฝาขวดน้ำนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่เขาได้รับมานะครับ ฉะนั้นครับเราจะมีแนวทางใดในการดูแลรักษาระบบนิเวศให้คงอยู่ครับ อ่ะคราวนี้ครับ เราเรียนเรื่องของระบบนิเวศไปแล้ว ฉะนั้นเนี่ยการที่จะรักษาระบบนิเวศไม่ให้มันมีสารพิษไม่ให้มันมีการสะสมของสารพิษต่างๆเนี่ย เราต้องไม่ทำลายในส่วนขององค์ประกอบของระบบนิเวศจำได้ไหมว่าองค์ประกอบของระบบนิเวศมีอะไรบ้างเราเรียนไปแล้วครั้งแรกเลยองค์ประกอบของระบบนิเวศ ฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบของระบบนิเวศเนี่ยมันมีไม่กี่อย่างหรอกที่เป็นหลักๆผู้ผลิตเมื่อกี้ก็ถูกต้องครับแต่ว่ามันอยู่ในส่วนของ ที่เป็นความสัมพันธ์ นะความสัมพันธ์นะครับในการกินกันเป็นทอดๆการถ่ายทอดพลังงานฉะนั้นครับการไม่ทำลายระบบนิเวศเนี่ย การไม่ทำลายระบบนิเวศเนี่ยหรือองค์ประกอบของระบบนิเวศเนี่ยมันก็จะทำให้ระบบนิเวศเราเนี่ยคงอยู่แล้วก็มันสมดุลนะซึ่งหนึ่งถ้าเราไม่ไปทำลายในส่วนของที่อยู่อาศัยต่างๆเห็นไหม ที่อยู่อาศัยเนี่ยก็เป็นแหล่ง เป็นองค์ประกอบของระบบนิเวศถ้าเราไม่ไปทำลายที่อยู่ ของสิ่งมีชีวิตโดยการให้สารพิษโดยการทิ้งขยะโดยการอะไรต่างๆเนี่ย ระบบนิเวศตรงนั้นมันก็จะคงอยู่ ต่อไปนะครับเราจะต้องไม่ทำลายองค์ประกอบของระบบนิเวศที่เราเรียนมานะครับจะทำให้ ระบบนิเวศเนี่ยมันสมดุลอยู่ได้แต่ถ้าเราไปทำลายปุ๊บมันก็จะเสียสมดุลนะครับ อันนี้คือสายใยอาหารมีกี่โซ่อาหารตอบได้ไหมมีกี่โซ่นับดิ เดี๋ยวลองเขียนอันนี้ใช่ไหมอันนี้หนึ่งใช่ไหมหนึ่ง อันนี้เป็น สองได้ไหมเนี่ย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมีอีกไหม จากนี่จากพืช ผีเสื้อแล้วก็กบ9ได้ไหมถึงแค่นี้สุดแค่นี้ได้ไหม เป็นหนึ่งโซ่ไหม
มีหนอนแล้วก็นกแล้วก็จิ้งจอกครับ
ใช่คือได้หมดเลยนะเนี่ยหนึ่งเนี่ยได้หมดเลยนะ คราวนี้ครับครูถามต่อไปว่าถ้าในโซ่อาหารนี้ เหยี่ยวหายไป เหยี่ยวหายไปนะเหยี่ยวหายไปหายไปปั๊บหายออกจากแมป สิ่งมีชีวิตไหน เพิ่มขึ้นหรือลดลง งูเพิ่มขึ้น กบเพิ่มขึ้น นกเพิ่มขึ้น ใครจะลดลง
จิ้งจอก
คิดว่าใครลดลง
ผีเสื้อ
ผีเสื้อถูกต้องครับผีเสื้อลดลงลดลง
แล้วก็หนอน
หนอนลดลง
เปล่า
นักเรียนสังเกตไหมว่าสมมติว่าถ้าเหยี่ยวมันหายไปแสดงว่าเฮ้ยไม่มีใครกินกบใช่ไหมไม่มีใครกินงูใช่ไหม ใช่ไหมครับงูก็จะเพิ่มขึ้น กบก็เพิ่มขึ้นคราวนี้กบมันกินใครครับนักเรียน กบมันกินผีเสื้อครับนักเรียนผีเสื้อก็จะลดลงเพราะมันมีกบเยอะ พอกบเยอะปุ๊บงูก็เยอะด้วยเพราะว่างูมันกินอะไรครับ งูกินกบงูกินนกคราวนี้งูเยอะเลยคราวนี้งูเยอะเลย นะ นกเยอะปุ๊บจิ้งจอกกินนกเห็นไหมมันก็จะจิ้งจอกก็เพิ่มขึ้นด้วยพอจิ้งจอกเพิ่มขึ้นใครลดลงครับ จิ้งจอก กระรอกก็จะลดลงมันเลือกกินได้ไง ส่วนมันกินนกส่วนใหญ่มันไม่ค่อยกินนกมาเจอแต่กระรอกกระรอกลดลง นะครับ นี่คือครูจะพูดถึงว่าถ้าเป็นในส่วนของสารพิษเช่นเดียวกัน มันถ้ามันสะสมแล้วทำให้ ส่วนหนึ่งของ โซ่อาหารหรือในระบบนิเวศเนี่ยหายไปมันก็จะส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตทุกอย่างโอเคไหม นะครับถ้าสารพิษมันสะสมแล้วก็ทำให้ ระบบนิเวศนั้นเป็นเปลี่ยนแปลงไปอาจจะด้วยการกระทำของมนุษย์ นะครับทำให้ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในระบบนิเวศนั้นนะครับรวมไปถึงโซ่อาหารอะไรต่างๆนะครับ ความสมดุลในระบบนิเวศหมายถึงสภาวะที่ความ คงที่สภาวะความคงที่ในการแลกเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ถ้ามันสมดุลเนี่ยมันจะมีความคงที่ในการแลกเปลี่ยนสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดพลังงานการสืบพันธุ์การขยายพันธุ์พวกนี้มันจะมีความสัมพันธ์กันแล้วก็คงที่อยู่เรื่อยๆจะไม่มีอะไรมากเกินไปน้อยเกินไป โอเคไหม มันอย่างที่ครูอธิบายไปว่าถ้าเหยี่ยวหายไปอะไรมันเพิ่มขึ้นอะไรมันลดลงนะครับฉะนั้นเนี่ยความสมดุลของระบบนิเวศเนี่ยมันคือสภาวะที่คงที่โอเคเนาะ เลยนะครับความสมดุลของระบบนิเวศจะอยู่ได้ถ้ามีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตซึ่งความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตจะทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่สลับซับซ้อนนะครับถ้าองค์ประกอบของระบบนิเวศส่วนใดส่วนหนึ่งถูกทำลาย จะส่งผลต่อองค์ประกอบอื่นด้วยนะอย่างที่ครูบอกไปนะครับ หากมีความซับซ้อนในระบบนิเวศมากนะครับผู้ล่าผู้บริโภคมีความหลากหลายที่เขาจะสามารถเลือกกินนะครับสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ย ความคงทนความมั่นคงในระบบนิเวศนั้นก็จะมีมากนะครับ นะส่วนสุดท้ายของวันนี้นะครับ การดูแลรักษาระบบนิเวศให้คงอยู่อาจทำได้โดยช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะฉะนั้นเนี่ยทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมีอยู่รอบตัวเรานะครับไม่ว่าจะเป็นป่าไม้แหล่งน้ำสิ่งมีชีวิตต่างๆร่วมกันฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาตินะครับให้มีสภาวะเนี่ยจากเสื่อมโทรมเนี่ยให้มันดีขึ้นนะครับรวมถึงควบคุมป้องกันและแก้ไขปัญหาพวกมลพิษต่างๆที่เป็นมลพิษของสิ่งแวดล้อมนะ อย่างที่พวกเรายกตัวอย่างไปอะเก็บขยะใช้ไม่ใช้ถุงพลาสติกพวกนี้นะครับก็เป็นการดูแลรักษาระบบนิเวศแล้วช่วยกันการดูแลรักษาระบบนิเวศให้คงที่นะครับ แคปหน้าจอตรงนี้แล้วนะเดี๋ยวเอาไปจดลงไปในสมุดนะครับแล้วก็ขีดเส้นใต้แล้วก็ เขียนแบบฝึกหัดที่ครูให้ไปตั้งแต่ตอนต้น คราวนี้เดี๋ยวก็ใครขาดงานส่วนไหนนะครับก็ ครูจะถ่ายส่งให้อีกทีนึงแล้วก็วันนี้ก็ส่งงานส่งได้เรื่อยๆนะงานเก่างานใหม่เช็คชื่อตั้งแต่เช็คชื่อครั้งที่1ครั้งที่2เลยนะครับ ตั้งแต่เช็คชื่อครั้งที่1ครั้งที่2เราก็ส่งงานย้อนหลังได้หมดเลยนะ <laughs> หัวหน้าบอก หัวหน้าบอกหัวหน้าบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
โอเคสวัสดีครับไป
ขอบคุณ ครูนี่ไง 200วันเกิดหนูนะ
เออ
ค่ะไปแล้ว